สวัสดีครับพี่น้องครับผมครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับผมครับวันที่ หก ตุลาคม หกสิบแปดตำลาว สองทุ่มครึ่งครับพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็เป็นร่วมเซียนชุดที่หนึ่งเช่นเคยครับผมก็จะมีร่วมเซียนชุดที่หนึ่งร่วมเซียนชุดที่สองครับผม คลิปนี้ก็มีแนวทางหลายสำนักหลายอาจารย์ครับผมว่าหันกัน แตกทั้งบนทั้งล่างครับผม อาจารย์คนภูเขาครับผมในคลิปนี้ครับพี่น้องเนาะครับ อาจารย์เก่งนางรองครับผมครับ อีกหลายๆเซียนครับผมอาจารย์เอปันโชคครับร่วมกันอยู่ในนี้เด้อครับผมครับพิจารณาเบิงเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับพี่น้องแนวทางตำลาวครับก็จะมีแยกเป็น สอง ชุดครับพี่น้องเนาะชุดหน้าจะเป็นชุดที่สอง แอดวีครับผมอาจารย์มะยมแดงสิครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะส่งมาให้อีกครั้งหนึ่งครับ เดี๋ยวมาตามกันต่ออีกครั้งหนึ่งพร้อมกับสรุปตัวเลขครับผมสรุปตัวเลขไปนำกันเอาพิจารณาเบิ่งเด้อครับพี่น้องตัวเด่นตัวชนครับผม ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทาง ตำลาวรวมเซียนชุดที่หนึ่งครับ นำเชียร์พารวยกับขอขอบพระคุณทุกๆเซียนทุกๆอาจารย์เด้อครับผม ไปรับชมรับฟังตำลาวชุดที่หนึ่งกันเลยครับเอาครับพี่น้องครับผม คนภูเขาเข้าเต็มๆครับพี่น้องว่าหัน ห้าสี่ครับ งวดนี้ครับผม เด่นสองกับสามต้องมีให้เห็นครับผมเพิ่นว่าครับว่าหันเน้น หากับมาหาครับพี่น้องงวดนี้เน้นสอง สองหกสองเจ็ดสองแปด สามแปดและสองเก้า เน้นสองแปดและสามแปดครับ เลขติดบนล่าง หกเจ็ดแปดครับผม คนภูเขา อาจารย์เก่งนางรองครับพี่น้องเนาะครับ อาจารย์เก่งนางรอง เด่นสี่กับห้าครับผมครับ ชุดสองตัวบนล่างสี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหกครับผม ครับในส่วนเลขสามตัวก็จะมีศูนย์ สี่ สอง ศูนย์ สี่ สาม หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง สี่ สามครับ เอาครับพี่น้องเนาะ พิจารณาเบิ้งว่าหันเพิ่นกับเขา ตำลาว อาจารย์เอปันโชคครับผมเด่นบนล่างหนึ่งกับสอง เลขติดสี่กับห้า สองตัวบนล่าง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า สอง สี่ สอง ห้า หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง และสอง สอง เน้นไปที่หนึ่ง ห้า สอง ห้า หนึ่ง สอง และศูนย์ หนึ่งครับ หนึ่งกับสองตอนนี้ก็นัด
เท่าเมื่อวานเฮาเฮาว่าตัวใดมาแรงข้อยก็ลืม
หนึ่ง น้ำเชี่ยวันหนึ่งเนี่ยหนึ่งกับสองนี่นะ
หนึ่งกับสองนี่เนาะ
แม่น
คันจำบ่ผิด
แม่นหนึ่งกับสอง
หนึ่งกับสอง
คนภูเขาก็มีครับผม สอง
มื้อนี้มื้อที่สองก็ยังมีอีก
แม่น
ก็ว่าแม่นหนึ่งกับสองเนาะเถาะ
ครับ
หนึ่งกับสองมาแรง
ย่าน้อยครับผมสี่ห้าหกว่าหัน
นี่บาดนี้ค่ะท่านผู้ชม
ตัวใดนะน้ำเสีย
นั่น
<laughs> หนึ่งสองสาม
นั่นเห็นบ่
ครับ หนึ่งสองสามแล้วครับผมย่าน้อย
อืม
ต้องมีให้เห็นครับผม ไม่หนึ่งตัวก็สองตัว ย่าน้อยครับ
เนาะ
อาจารย์เอกครับผมเข้าที่เด่นแปด งวดนี้แปดสามเก้าสี่ครับ แปดสี่สามสี่แปดเก้าสามเก้าตัวเน้นครับ ก็จะมีกันเบิ่นก็จะมีแปดแปดสามสามสี่สี่ กันเจ็ดเก้าหนึ่งเก้า เจ็ดสี่หนึ่งสี่ครับผม เซียนกระทุ่มแบนครับผมเพราะว่าหันเข่าสี่กับหกครับ งวดนี้แปดสี่เก้าครับ แปดเก้าสี่เก้าหนึ่งสี่เก้าเจ็ดแปดครับสามตัว สองตัวเจ็ดแปดศูนย์สี่หกสี่ สี่แปด หนึ่งสี่เก้าสี่และเบิ้ลแปดแปดครับผม นี่ครับพี่น้องเนาะแนวทางตำราวรวมเซียนชุดที่หนึ่งเด้อครับผมชุดที่หนึ่งครับ น้ำเชี่ยกับว่าชนกันที่หนึ่งกับสองครับผมหมู่บ้านนี้
อืม
มื่อนี้ก็ยังมีให้เห็นอีกครับพี่น้องเนาะ เอา พิจารณาเบิ้งครับผม เอาครับพี่น้องครับผมครับก็ได้เห็นกันแล้วครับพี่น้องเนาะครับ ก็พิจารณาเบิ้งครับผมตัวเด่นตัวชนเทียวมาครับน้ำเชี่ยก็ว่า อ่าชนเด่นอยู่ครับพี่น้องเนาะครับ เอาคลิปหน้าเจอกันเด้อครับผมแนวทางตำลาว รวมเซียนชุดที่สองครับผมที่เพิ่นมาที่หลังครับ นี่นะครับผมชุดที่หนึ่งก็น่าสนใจได้อครับผมเพราะว่า อาจารย์แต่ละเซียนเพิ่นก็เข้าครับพี่น้องเนาะหัวบางหัน ก็ติดไว้เด้อครับผมกับน้ำเชียร์พารวยก็ถือว่าเข้าหลายสำนักครับพี่น้องเนาะ ติดตามกันได้ครับผมทางช่อง YouTube น้ำเชียร์พารวยครับผมมีแนวทางเด็ดๆดังๆตามเล่ามา สู่พี่น้อง เอฟ ซี ครับผมครับ ท้ายคลิปนี้น้ำเชียร์พารวยก็ขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีเด้อครับผมมีโชคมีลาภไปนำกันตำลาวสองทุ่มครึ่งครับผม ครับยี่หกตุลาคมหกสิบแปด สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะ เอาถ่ายคลิปหลังจากส่งผลงานตัวเลขให้เอฟ
ครับ
ซี ได้เบิ่งได้วิเคราะห์แล้วน้ำเชียกับกองมาเชียขออนุญาตแฟนคลับทุกท่าน ขายครีมเด้อค่ะ
แม่น
สั่งเขามาได้ก็คือ
ครับแอดเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์ได้ครับพี่น้อง
ค่ะ
ศูนย์ เก้า แปด สี่ เจ็ดสี่ ศูนย์หกแปดสาม ครับผม
ขายดีอันดับหนึ่งนะคะสามอย่างนี้ สบู่เซรั่มท่านา เซรั่มท่านาแล้วก็ปิดท้ายแป้งตลับค่ะขายดีอันดับหนึ่ง
ครับ
แป้งตลับนี่เบอร์สองขายดีมากค่ะท่านผู้ชม ต่อมากะเซรั่มตอนนี้เพราะว่าสบู่เพิ่นก็ว่าใส่ดี แต่ว่ามันบ่ได้หมดไวค่ะเพิ่นเอาไว้แต่ทาแตหนาเซรั่มนี่แล้วแต่ผู้บีบหลายเนาะเถาะ
ครับ แม่น
ค่ะเซรั่มจะเป็นหัวปั๊มเด้อค่ะ หัวปั๊มคือจังครีมทาผิว
ครับ
ค่ะ หัวปั๊มครีมทาผิวกะใส่ดีค่ะท่านผู้ชมค่ะหอมค่ะ ส่วนมาก เอฟ ซี แม่ เอฟ ซี เอื้อยอ้ายน้ำเชียเพิ่นจะใส่เซรั่ม
ชุด ชุดนี้น้ำเนาะ
ชุดนี้นี่นี่ชุดนี้ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
หลักร้อยเด้อค่ะ ชุดนี้หลักร้อยค่ะ ไม่แพงค่ะทักไลน์มาเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
อีกรอบแม่เถาะ
ศูนย์เก้าแปด สี่เจ็ดสี่ ศูนย์หกแปดสาม ครับผมครับจะขึ้นน้ำเชียร์ได้ครับพี่น้องครับเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์บ่แม่น
ค่ะ ค่ะ
ไอ ดี ไลน์ได้ครับผม
ค่ะ ถ้ารู้สึกว่าแพ้คันหรือว่าผื่นแดงจังสีแสบปวดจังสีค่ะ ให้หยุดใส่เนาะ
ครับ
ถือว่าเฮาแพ้ค่ะ
แม่น
แพ้ค่ะ ให้ให้หยุดเด้อค่ะท่านผู้ชมแม่ เอฟ ซี เพิ่นก็คือสิรู้เนาะค่ะว่า ถ้าเฮาแสบเฮาคันแล้วก็ให้หยุดเด้อค่ะ
ครับ
ครีมค่ะน้ำเสียก็ทดลองโอ้ยหลายครั้งเนาะเฒ่า
แม่นลองทุกอย่างครับมาอ่าใช้กระจ้างกับนี่แหละครับผม
ค่ะ
ชุดนี้แหละ
ใสกระจ่างเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
อันนี้ก็ชะลอความเหี่ยวค่ะ
ครับ
บ่แม่นว่าจะให้ตึงเลยเนาะค่ะ เซรั่มค่ะท่านผู้ชม
นี่ครับผมลองเอาไปใส่ทดลองเบื้องก้อนก็ได้ครับผมครับ
ค่ะ แต่ว่าก็ดีใจขอบคุณ เอฟ ซี เนาะค่ะที่เพิ่นกลับขึ้นมา
ครับผม รอบสองรอบสามเนาะ
อืมรอบสามแล้วค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เซรั่มท่าหนาค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นใส่ดี สบู่ก็ใส่ดี แต่ว่าเพิ่นแบบว่าเอ่อมันบ่ได้หมดง่าย
แม่น
ค่ะเอาทักไลน์มาเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ